สบายดีสบายดี มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่คือเก่าพี่น้อง มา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 กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ มื้อนี้บ่าวหยองได้นี่ ปลาแซลมอนเนาะ ปลาแซลมอนกินแซ่บๆ ດົນแล้วบ่ได้กินปลาแซลมอน นี่ ปลาแซลมอน เศษปลาแซลมอนเนาะ ซื้อมาห้าสิบบาท กล่องละห้าสิบบาท นี่ อืม มัน มันดี ก็มียำ ถ้าแม่นซื้อ จักยำหยังของเพิ่น ก็มีต้มยำ มื้อนี้กินข้าวคนเดียวคือเก่า สองคน ถ้าแม่นบ่เข้ากล้องนำเนาะ นี่ต้มยำ ต้มยำกุ้ง ลงตลาดหมดไปสองร้อยบาทเนาะทุกคน สองร้อยกว่าบาท
โอ้
จักสิหาซื้อหยังกิน บ่มีหยังกิน อืม มามามา ลงมือแล้ว ซอยก่อน แซลมอน
ให้แมวกินแน่
แมวอาจจะกินปลาแซลมอน บ่กินนะ อืม
ขับรถ
อืม มันดิบนะ กุ้ง ปลาตก
แซ่บบ่
อืม อืม ปลาเนี่ยมันกินลงอ่ะ เศษเศษเปลือกกุ้ง ฮะ อืม อืม กินปลาแซลมอนกับข้าวเนาะคน แซ่บขนาด เห็นเขากินคือสิแซ่บ ปลาแซลมอนก็แซ่บอีหลีนั่นแหละ คือมาเก็บเอาผักมาแกมเนาะ อันนี้ยำ อันนี้ถ้าแม่นซื้อ ยำลูกชิ้น ยำหยังก็ยำรวมเพิ่น ใช่ไหมเนี่ย อืม กินกับข้าวเลยเนาะ ช่วงนี้ลงแต่คลิปกิน อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง คลิปกินแบบบ่ได้ไปหากินอยู่โคกอยู่ป่านะ แบบคลิปแบบไปซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดกินแต่งกินเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ฝากเบิ่งคลิปบ่าวหยองแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง
คลิปตัวนั้นไปตัดแล้วล่ะ
ตัดแล้วแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลง กินแซลมอนกับข้าวเด้อนี่ ปลาแซลมอน อืม แต่ข้าวนำ แซ่บ ต้มยำ มีหมากไม้นำ มาจากแบบใด โอ้ ลองกอง อืม อืม กุ้ง ครับ ก็บ่กินข้าวครับ ซื้อข้าวมาบ่กินข้าว บุญหลงก็กินแต่ดีดอกแล้วบุญหลงอะ อืม ยำมันยังเอ้ยอันนี้ ยำทุ่งสาดบ่ ยำทุ่งสาด ยำรวม <laughs> ยำรวม แซ่บอยู่ แต่มักต้มยำปลาแซลมอนนะ มื้อนี้สิแปลกเนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่หมู กุ้งสามสี่โตเลยนะ หลายๆ อยู่ ห้าสิบบาท ยุงวะ กินแต่ตอนใหญ่ มัน มันบ่อยากได้รสชาติ ต้องค่อยแบบตอนน้อยๆ กับข้าว อืม เศษปลาแซลมอน แนมเลย พระเอกก็เลย พระเอกหน่อย บ่ได้ซื้อหยังมาให้เธอ หัวอาหารก็ หัวอาหารต้องเม็ดน้อยๆบ่ยอมกิน ขนาด เลือกกิน หึ ยังวะ หึ ยำมือเจ้าของ ซึ่งเพิ่นซึ่ง <laughs> ถ้าลงซึ่ง เกลืออะไร ถ้าลงซึ่ง ให้ชาแหม่มจับกล่องให้มื้อนี้ชาแหม่มบ่เข้ากล่องเด้อมื้อนี้ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ชาแหม่มที่อยากเห็นชาแหม่ม อืม เบิ่งสิลองเอาเออบ่ได้ดอก บ่ให้มันกินดอกบ่ลอง ยังบ่กินดอกเนาะแซลมอนเนาะ บ่กินหนา เอ้า บ่กิน โอ้บ่กิน กินปลาแซลมอนแล้วบอกเลขเด้อ ให้แม่ต้องถึกเลขเด้อบุญลง พ่ออะไรให้ชิมตอนเดียวนะตัวนั้น ผมชิมหลายดอก กุ้งต้มยำหัวกุ้งอ่อนนะ อืม ต้องเลย แซ่บกุ้งอ่อนเลย มาได้ลงเอ้า คือแนบเลยอยู่ หึ บอลเนี่ย อืม มื้อนี้มันบ่หลายปานใดมื้อนี้ นั่นแหละ กินบ่อนเก่าที่เก่าที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิมเฮา จากหลัง เริ่มอยู่แล้วทุกคนเอ้ย เริ่มอยู่แล้วฮะ อิ่มแล้วบัดนี้ ลองหมากใหม่ก่อนบัดนั้น อืม หวานดี อิ่มบัดนี้เอาแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาจะถ่ายนี่แหละให้เบิ่งประมาณนี่แหละชีวิตประจำวันของเฮา กินข้าวตอนเย็นเนาะ เรากินข้าวแรกตอนเลิกงาน กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวคือเก่าอะไรพี่น้อง นั่นแหละบ่หมดซ้ำนี่แหละเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ยอมกะ สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง บ่ยองนาไล เพื่อให้เฮามีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่ยอมกิจกรรมคำว่าสบายดีสบายดี